โอเคตอนนี้นะครับเลาะชมหมู่บ้านมาเนี่ยเพิ่นเฮ็ดถนนใหม่เพิ่นเอาต้นมะขามต้นมะขามเอาเบิดเลย เป็นหมู่บ้านที่สวยงาม สวยงามแบบชนบทนะครับ ขนาดมีภูเขาพร้อม อัน ยุตีนเขานะครับหมู่บ้านนี้บ้านนากอก เส้นพุ่นไปบ่ได้เนาะเส้นหก พระเจ้าอัน ปิดไว้ ทางนี้นะครับปีกายนี้ผมเคยมาเทื่อนึง แล้วก็บินโดนโดนก็เลยค้างอยู่ทางภูเขาปุ๊ลูกพุ่นเลย สูงนะครับผมต้องได้ปีนขึ้นไปเอา ปีนขึ้นไปเอาโดรนเจ้าของมันตกเทิงเขา ตกอยู่ในหน้าผาแต่ว่ายังโชคดีมีอันน้องเพิ่นปีนหน้าผาเป็น <laughs> หักเสียวแทนอยู่ ทางนี้ยังธรรมศาสตร์อยู่นะครับอันหลังหมู่บ้านเข้ามา ป่าไม้ยังเขียวงามเลย เนี่ยเมื่อก่อนก็จะปลูกมันมองนี้ตอนนี้ก็จะเก็บกู้มันแล้วอาจจะ สิปลูกใหม่อีกรอบนึงบ่นี่ เข้ามาข้างในนี้นะครับมันจะมีจุด ที่มันสิ้นสุดนะครับไปใส่ต่อบ่ได้ต้องได้ขับรถย้อนออกแต่สิครับพาเข้าไปเบื้องโซนนี้เนาะพอมาเธอก่อนนะคือ ป่าไม้นี่มัน โบเขียวแบบนี้นะครับมันแห้งแล้งไปแล้วแต่มารอบนี้ป่าไม้เขียวอยู่ ก็ได้ลูก ได้ลูกในบ้านนะครับพาเขามานี่เพิ่นเพิ่นขี่รถไปข้างหน้าแล้ว เจอก่อนนะครับเป็นผู้ชายนะบ่าวปีเตอร์พามาแต่รอบนี้ลูกในบ้านพามา บ่กล้ามาคนเดียว โอ้ย เข้ามาก็เลิกเติบเนาะ นี่ครับ ภูเขาข้างๆนี่คือเป็น ภูเขาที่สูงสูงมากๆเลย เป็นภูเขาลูกใหญ่ แต่จุดที่เราเข้ามาเนี่ยเป็นจุดที่ ล้อมรอบไปด้วยภูเขานะครับทางอื่นเข้าบ่ได้เข้าได้ทางเดียว ก็เริ่มมีเฮือนคนแล้วเข้ามาข้างในก็ เริ่มมีคนออกมาอยู่ข้างนอกเนาะ ข้างในบ่มีหมู่บ้านนะครับแต่สิพามาเบิ่งธรรมชาติที่มัน สวยงามเนาะ อืม ว้าเบิ่ง มีว่าสวนยางเข้ามาแล้ว กำลังใหญ่นะครับ โอ้ วิวยังสวยครับ อันนี้เข้ามากับเออ โอ้ ไก่เติบแล้วยังพอจุดหมาย จะมีเป็นเนินลงแน่เนาะจังน้อย ปึ๊บปาเบิ่ง เบิ่งเอาครับ ความงามแถวนี้ภูเขาสูง เขาห้องกวนมองมองเนี่ยน่าจะห้องกวนนะเป็นกวน ปึ๊บปึ๊บ ยังบ่ฮอดอยู่นะครับ กะขับรถเข้ามากะ อ่าเจ็ดนาทีแล้วยังบ่ฮอดเลย จุดหมาย อืม เห็นว่ามันจะมีเฮือนคนอยู่หลังนึงบ่ อยู่หลังเขานี่ไปนะครับ เป็นหม่องที่คนอยู่เลยแหละ เป็นคือสวนเนี่ยแหละแล้วเป็นเฮือนมีเฮือนนำ แต่ว่าต้องขึ้นเขาไปอีก ทางขึ้นก็สั้นแต่เด้อ ปึ๊บ เนี่ย จุดหมายเขาอยู่ข้างหน้าเนี่ยแล้ว แต่ว่าจะว่ามันมีหม่องคนอยู่คือนี่ต้องไปหม่องนี้ ขึ้นหน้าผาไปขึ้นผาไปครับรถขึ้นไปบอเออ บุ้ไม้แทงตา โอ้ย ไม้แทงตาเบิ่งเบิ่งไปเท่าปลูกสวนมัน โอ้ อะ เดี๋ยวเราติดตามชมคลิปต่อไปนะครับ